ใกล้เข้ามาแล้วค่ะกับการเลือกเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะเน้นย้ำข้าราชการเจ้าหน้าที่เตรียมความพร้อมการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เร่งประชาสัมพันธ์ให้ความรู้และอำนวยความสะดวกให้ประชาชนค่ะ ที่หอประชุมหลวงพ่อเพชรชั้นที่สี่ศาลากลางจังหวัดพิจิตรนายพยนต์อัศวพิชยนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพิจิตรประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรหัวหน้าส่วนราชการและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมค่ะ
ครับผมในที่ประชุมนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็ได้มีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติอปพรดีเด่นนะครับมอบเกียรติบัตรการประกวดบรรยายธรรมและก็มอบโล่รางวัลเกียรติคุณหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองหมู่บ้านร่มเย็นเป็นสุขนะครับจำนวนสามรางวัลด้วยกันแล้วก็แนะนำนะฮะหัวหน้าส่วนราชการที่ย้ายมาใหม่จำนวนสี่ท่านโดยผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็ได้เน้นย้ำนะครับข้าราชการให้วางตัวเป็นกลางทางการเมืองอย่างเคร่งครัดและก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเตรียมพร้อมในการเลือกตั้งสสนะครับซึ่งจะรับสมัครในวันที่สามถึงวันที่เจ็ดเมษายนนี้ครับขอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยมีการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้และก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนพร้อมให้ประชาชนนั้นลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเขตและก็นอกเขต รวมไปถึงนอกราชอาณาจักรด้วยนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึงวันที่ สิบสาม เมษายน เชิญชวนนะครับประชาชนออกใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเองเนี่ยก็ขอให้ทุกหน่วยงานปฏิบัติตามแผนงานดำเนินงานอย่างเคร่งครัดเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญครับคุณ